ตอนนี้เราก็เจอ target แล้วนะครับ เราจะเดินตามเขานะครับ <laughs> เราไม่ใช่โรคจิตนะครับ เราก็ทำอะไรกินเฉยๆ เออ นั่นน่ะดิพี่ เราโดนจับหรือเปล่าวะ มีตำรวจด้วยนะเรื่องของเรื่องน่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Night Baby นะครับ แล้ววันนี้พวกเราก็อยู่กันที่อยุธยามหกรรมลอยกระทงนะครับ แล้ววันนี้นะครับ กิจกรรมที่เป็น Challenge Mission Impossible ของเรานะคือเราจะต้องไปหาคนมาลอยกระทงด้วยก็คือเราต้องหาสาวมาลอยกระทงด้วยนั่นเอง ผมจะลอยกระทงกับใคร เดี๋ยวเราไปติดตามชมข้างในกันเลยดีกว่า พูดก็พูดนะครับแต่กลิ่นกุ้งหอมมากตอนนี้ ต้องโดนแล้วไหมโดนไหมพี่ โดนแล้วต้องโดนแล้ว ชาดาตอนนี้เราก็ได้กุ้งกันมาแล้วนะครับ เพื่อนๆกินกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มจากชิมมันกันก่อนเลยนะครับ อร่อยมาก น้ำตาแทบไหล อร่อยมากอะ น้ำมันกุ้งคือดีมากนะครับเพื่อนๆ อ่ะเราเดินต่อกันเลยดีกว่า เราจะเดินไปด้วยกินไปด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่จัดงานด้วยนะครับ ของส่วนใหญ่ที่ขายในงานนี้ก็จะเป็นพวก อาหารไทยเดิม ตอนนี้วงดนตรีไทยก็กำลังบรรเลงเพลงค้างคาวกินกล้วยอยู่นะครับ นี่ก็เป็น เพลงที่เป็นเพลงไทยเดิมที่ดังติดหูคนไทย นี่ได้แล้ว กินเลยนะครับ กุ้งสดมากตัวใหญ่มาก คำเดียวเต็มปากเลย ไปต่อ กุ้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปหาถังขยะก่อน บรรยากาศตอนนี้นะครับ ดีมากเลย ทั้งอาหารแล้วก็อาหารตา ก็มีอาหารที่น่าสนใจหลายอย่างมากเลยตอนนี้ ร้านนี้ก็จะเป็นหมูอบโอ่งนะครับ ว่าเป็นใช่แม่ค้าบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับ ได้มาแล้วหมูอบโอ่ง น่ากินมากเลยนะครับกลิ่นหอมมาก ไป เราเดินไปด้วยกินไปด้วยต่อ ระวังลมนะครับตากล้อง <laughs> เดินดีๆนะ ของในงานนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเดินกินนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากินยากมากครับ เพราะเรากินคนเดียวนะครับ สงสัยต้องหาคนมากินข้างๆแล้วล่ะครับ กินคนเดียวอย่างนี้มันไม่อร่อยนะจริงๆแล้วอะมาลองหมูกันก่อนเลยดีกว่าเพื่อนๆ อุ้ยหก เนื้อหมูนุ่มมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนโมก็กำลังกินหมูอบโอ่งกับข้าวเหนียวนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นโบราณสถานด้านหลังนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับ ท่ามกลางเสียงดนตรีไทยนะครับ โดยงานนี้นะครับจะมีถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ หรือก็คือวันลอยกระทงของเรานั่นเอง โดยวันนี้เป็นวันแรกคนก็อาจจะยังไม่เยอะนะครับ วันนี้เราก็เจอบูธที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นขนมหวานเป็นของโปรดหมูนั่นเอง ใช่ครับเพื่อนๆ บูธนั้นก็คือลูกชุบนั่นเอง ลูกชุบนี่ก็เป็นของโปรดของโมนะครับ อร่อยครับ แล้วตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะลอยกระทงกันนะครับคลิปที่แล้วนะครับเราแข่งกันทำกระทงใช่ไหมครับผลสรุปคือกระทงใช้ไม่ได้ครับมันไม่สวยพออันนี้ทีมงานก็เลยทำให้เรานะครับนี่แล้วเราก็จะต้องไปทำภารกิจของเราแล้วนะครับ challenge ในวันนี้ของเราก็คือเราจะต้องไปตามหาสาวมาลอยกระทงกับเราอย่างที่บอกเราจะหาสาวจากไหนเนี่ยต้องชุดไทยด้วยเหรอครับ ได้ไหมอ่ะพี่คนนี้ได้ไหมอ่ะ พี่เขาเดินคนเดียวอ่ะพี่เขาน่าจะยังโสดนะเดินต่อเราต้องหา target ให้ได้นะครับงานวันนี้เราจะไม่ได้กลับบ้านนะครับจะหาจากไหนครับเนี่ย <laughs> ไม่มีอ่ะ เราจะต้องลอยกระทงคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่นะ เราจะแบบไม่ค้าไปลอยกระทงด้วยผมพี่ สาธิตงานศิลป์ดินไทยนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> ส่วนบูธด้านนี้ก็คือเป็นเครื่องแต่งกายในสมัยอยุธยานะครับผม ไปเราเดินต่อตอนนี้เราก็เจอ target แล้วนะครับ เราจะเดินตามเขานะครับ <laughs> เราไม่ใช่โรคจิตนะครับเราก็ทำอะไรกินเฉยๆในตอนนี้พี่เขาเดินไวมากเลยนะครับผม เออนั่นแหละดิพี่เราโดนจับหรือเปล่าวะ
เราต้องขออนุญาตเขาไปลงแน่
มีตำรวจด้วยนะเรื่องของเรื่องน่ะ เอาละนาทีชีวิต <laughs> เขาทำงานอยู่ด้วยครับเรื่องของเรื่องตอนเนี้ยส่วนใหญ่คนที่แต่งชุดไทยก็จะเป็นทีมงานทั้งหมดเลยแต่งชุดไทยแบบโมแล้วมาเดินอย่างเงี้ยน้อยมากต้องชวนคนแต่งชุดไทยไป ลอยกระทงหรือว่าเราจะเปลี่ยน target เป็นผู้ชายอย่างนี้ด้วย <laughs> ชวนพี่เขาลอยกระทง <laughs> ชวนพี่เขาลอยกระทงครับ 3 2 1พี่ครับขอโทษนะครับพอดีผมมาจากรายการ Good Night Baby นะครับพี่แล้ววันนี้ผมมาถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับลอยกระทงนะครับแล้วผมมีภารกิจวันนี้คือผมต้องชวนคนไปลอยกระทงด้วยครับพี่พี่ช่วยทำภารกิจกับผมได้ไหมครับ
ชยาธรพยอมนะคะ ก็เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พี่พอจะรู้ไหมครับว่าเขาลอยกระทงกันตรงไหนพี่
ตรงนู้นค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยนำผมไปได้ไหมครับ
ได้
เราไปกันดีกว่า เราจะได้กลับบ้านแล้วครับทุกคนวันนี้
ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่ได้กลับบ้าน
ใช่ครับผมต้องหาสาวสวยมาลอยกระทงกับผมพี่
กระทงอันเนี้ยเป็นของอยุธยาเนี่ยเป็นกระทงดอกโสนก็คือทำมาจากดอกโสนอะที่อยุธยาเขาจะมีชุมชนทำเรื่องดอกโสน
เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันเลยนะครับผม
พี่แอน
พี่แอนผมชื่อโมนะครับพี่
ได้ครับ
โอเคครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับกระทงของเราไปเราไปลอยกันดีกว่า
ไปลอยกันค่ะ
ผมจะตกน้ำไหมเนี่ย
เราต้องอธิษฐานก่อน ขยะหรืออะไรลงไปในแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
ก็คือ
ระวังตกน้ำนะพี่ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพี่
เรียบร้อยแล้วครับ ก็จังหวัดอยุธยานะคะก็มี
สวัสดีค่ะ
นอกจากมีสถานที่โบราณ
ขอสวัสดีและขอยินดีต้อนรับนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุก
เสียงเข้า
อ๋อ
ท่านเลย ที่ได้
และ
เอายังไงดี
เข้ามางาน
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
จบกันไปแล้วครับกับการลอยกระทงของโมในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆครับที่ต้องไปชวนพี่แอนมาลอยกระทงนะครับ วันนี้เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเยี่ยมชมงานลอยกระทงที่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็เรียนเชิญได้สำหรับวันนี้โมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ EP หน้าโมจะทำอะไรหรือจะไปเล่นอะไรที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามที่ช่อง U PLAY ของพวกเราได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ